สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผมก็ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับกรดไหลย้อนมากมายเลย ส่วนใหญ่ก็ทำคลิปเกี่ยวกับว่าอาหารไหนกินไม่ได้ อาหารไหนกินไม่ได้ บางคนเนี่ย คือคิดมากเลยครับผมคิดมากเลยว่าเฮ้ยอาหารนี้กินได้ไหมอาหารนี้กินไม่ได้ไหมแล้วก็ถามผมมาเยอะมาก ซึ่ง บางคำถามที่ถามมาเนี่ยผมก็ พอรู้บ้างแบบหาข้อมูลมาแล้ว แต่ว่าบางคำถามนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้ จริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจนะว่าบางคนที่คิดมากอ่ะเพราะว่าเขาอะกินอาหารที่แบบ อาจจะมีอย่างเช่นอะไรอ่ะส้มตำอ่ะพอกินแล้วก็คือเผ็ดร้อน คืออันนี้เรารู้กันใช่ไหมครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงพวกอาหารเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดใช่ไหมแต่ว่าบางคนอ่ะกินอาหารอย่างส้มตำเนี่ยก็รู้ว่าเผ็ดไอเนี้ยไม่มีปัญหาผมแต่ว่าบางคนก็อาจจะคิดมากครับผมว่าเช่นปลาทูเนี่ยกินได้ไหมปลาหมึกกินได้ไหมแซลมอนกินได้ไหมคนเป็นกรดไหลย้อน ความเป็นจริงอ่ะ ร่างกายของคนเราอ่ะไม่เหมือนกันครับผมคือเขาอย่าง ผมหาข้อมูลมาครับผมเขาบอกว่า บางทีอาหารแสลงอ่ะอาจจะทำให้เราคลื่นไส้แล้วคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะควรเลี่ยงแต่คำว่าอาหารแสลงเนี่ยผมว่ามันครอบคลุมเยอะมากเลยนะอาหารแสลงคืออะไรอ่ะอาหารที่กินแล้วแบบจะรู้สึกคลื่นไส้เหรอคือบางคนก็ไม่ได้แพ้อาหารพวกนั้นนะครับผม คืออย่างเช่นอะไรนะ พวกอาหารพวกซีฟู้ดเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนต้องเลี่ยง แต่ว่าพอผมหาข้อมูลนะครับผมพวกค่า pH เนี่ยค่า pH คือค่าความวัดความเป็นกรดของพวกน้ำของเหลวหรืออาหารครับผมก็จริงๆแล้วบางอาหารเนี่ยมันไม่มีกรดเลยอะแต่ว่าบางคนก็บอกว่านี่เป็นคืออาหารแสลงนะกินไม่ได้นะ แต่คนบางคนที่กินไปแล้ว ก็กินแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นผมก็คิดว่าเวลาคนเราถ้าคุณคิดมากว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้อะที่ไม่ใช่พวกเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดนะ ลองด้วยตัวเองก่อนครับผม คือบางทีไข่เจียวอ่ะ บางทีไข่เจียวอ่ะ บางทีกินไปแล้วอ่ะบางคนก็อาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะว่าไข่เจียวนั้นอาจจะใส่น้ำมันเยอะอย่างนี้กินแล้วแบบย่อยยากอะไรอย่างนี้คืออย่างตอนที่ผมเป็น กรดไหลย้อนแบบรุนแรงนะ ผมกินปลาหมึกกินปลาทูกินปลาแซลมอนอะไรไม่มีอาการเลยไม่มีอาการกรดไหลย้อนไม่มีอาการอะไรแบบ คือไม่มีอาการที่รุนแรงเกิดขึ้นเลยครับผมแต่บางคนกินแตงโมเนี่ยบางคนกินแตงโมแล้วมีอาการเลยแบบโอ้ยแบบจุกแสบแสบอกแสบคออะไรเงี้ย คือ บางทียังไม่ต้องคิดมากครับ ถ้าหากอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้อะลองดูด้วยตัวเองครับผม คือตอนที่ผมไปอ่านบทความจากต่างประเทศมานะครับผมแล้วก็บทความบ้านเราแหละขอโทษครับผมหาแหล่งอ้างอิงไม่ได้ละแต่ว่า เขายังบอกเลยว่าอาหารบางอาหารน่ะ ต้องลองด้วยตัวเองก่อนครับผม คือถ้าอยากจะรู้ว่าอาหารไหนกินไม่ได้อาหารไหนกินได้นะครับผม อย่างเช่นมื้อเย็นเนี่ย ถ้าเราอยากลองว่าปลาทูอ่ะเรากินแล้วเรามีอาการไหมเราก็ลองกินปลาทูไปเลยตัวหนึ่ง ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องกินข้าวนะ กินปลาทูไปเลย แล้วดูว่าอีก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยเรามีอาการแบบจุกคอแน่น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 แบบมีอาการแสบอกจุกคอแน่นอกอะไรไหมถ้าไม่มีแสดงว่าปลาทูคุณอาจจะกินได้ก็ได้ โดยที่ไม่มีปัญหา แต่บางคนอ่ะ แค่กินกระเทียม แค่กิน อะไรอะแตงโมอะผมไม่รู้ยกตัวอย่างอะไรละแค่กินแตงโมแค่กินกระเทียมแค่เนี้ยนิดเดียวก็แบบมีอาการแสบอกแสบคอละดังนั้นผมก็คิดว่า คิดมากอะเป็นเรื่องปกติครับผมคนเป็นกรดไหลย้อนอะแต่ว่าลองดูด้วยตัวเองก่อน ลองดูด้วยตัวเองก่อนคำเล็กๆก็ได้ ถ้ามีปัญหาต่อ ถ้ามีปัญหาก็ไม่ต้องกิน ไม่มีปัญหาก็กินตามสบายเลยครับผม ดังนั้นก็บางทีอ่ะคนเราร่างกายไม่เหมือนกันอ่ะ แล้วก็ต้องลองด้วยตัวเองด้วยว่าเราโอเคไหม ผมจำได้แล้วว่าผมอ่านจากบทความไหน ผมเคยอ่านจากบทความสตรอเบอรี่ครับผม คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่ามีการทดลองอ่ะว่า กินสตรอเบอรี่ทุกวัน คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหม ประมาณว่าแบบอันนี้ผมไม่โชว์ข้อมูลนะ แต่เหมือนกับว่า 80% ของคนเป็นกรดไหลย้อน กินสตรอเบอรี่ไม่มีปัญหา ทั้งที่มีกรด อะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไงก็ลองดูด้วยตัวเองก่อนครับผมว่าร่างกายเรารับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เลิกกินไป รับได้ก็กินต่อเลยก็ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนกับว่าพูดแบบทบทวนตัวเองเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ